เนี่ย เนาะสองบรรทัด Copy นะพิมพ์เสร็จก็ Copy มาใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลอง Start ดูนะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป เปิด Point of Sale Form เห็นไหมฟอร์มใหม่ของเราก็จะเปิดขึ้นมาได้แบบนี้แล้วนะ ลอง สอง จุดเลยนะครับ เมนู ฟอร์มแบบนี้อ่ะ การ เพิ่มฟอร์มใหม่แล้วก็สั่งให้เปิดฟอร์มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มการออกแบบโดยการนำ control ต่างๆมาวางเนาะ ไปที่ Point of Sale Form นะครับ ผมจะสั่งผมจะปิดหน้าต่างที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนเนาะ Main Form นี่ ปิดไปก่อน โอเคประมาณนี้นะ จะได้โล่งๆนะครับ ต่อไปผมก็จะนำ Panel มาวางตัวนี้เป็นหัวฟอร์มเนาะ พิมพ์คำว่า Panel แล้วก็ลากลงมานะครับ